เนี่ยค่ะ ตรงที่เราจะเดินไปที่เราเห็นสีแดงๆนั่นนะคะ คือดอกโคเคียค่ะ เห็นไหมคะ วันนี้นะคะ วันอาทิตย์วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองห้าห้าแปด นะคะ พามาดูดอกโคเคียที่ฟูจิซัง เห็นไหมคะ สวยไหมคะ ดอกโคเคีย นี่คือดอกโคเคียนะคะ ที่เป็นพุ่มๆแบบนี้ เราก็จะมองเห็นดอกโคเคีย แล้วก็ฟูจิซังด้วย เป็นบรรยากาศที่ธรรมชาติ มากเลยค่ะ
คุ้มหน่อยคุ้มหน่อย
สวยไหมคะ เอาภาพสวยๆมาฝากค่ะ อุ๊ย นี่ค่ะ นี่คือสวนดอกโคเคียนะคะ สวยไหมคะ อืม บรรยากาศ สวยเนาะ พระอาทิตย์กำลังตกดินค่ะ บรรยากาศรอบๆ เนี่ยค่ะ สวยเนาะ เนี่ยค่ะ สวยไหมคะ อ่า เป็นดอกโคเคียนะคะ แต่ดอกโคเคียนะคะ ที่ใหญ่แล้วก็เยอะที่สุดนะคะ มีอยู่ที่มิโตะอิบารางิ แต่ว่าที่ฟูจิก็มีนะคะ แต่ว่ามีไม่เยอะ วันนี้ก็เลยมาเก็บรูปสวยๆไปมาฝากเพื่อนๆนะคะ ที่ใครเห็นบอกว่าใครชอบฟูจิซังนะคะ แล้วก็ อยากมาเที่ยวขอแนะนำเลย แต่ต้องมาช่วงเดือนต้นพฤศจิกา
このこの
จะสวยค่ะ
何百倍。
<laughs> こんにちは。
そうですか。
おちゃんこちなんだっけ場所こんにちは。
初めてだからどんなもんかなと思ってね、見に来たんですよ。
こっち場所もう一回。
全然規模が違う。
こっち場所もう一回。
え？
場所もう一回。
大石公園。
โออิชิโคเอง ถ้าใครจะมาที่นี่ที่นี่นะคะ เพื่อนๆนะเอ่อ search เข้าไปหาตรงที่ว่าโอโออิชิ โอจังมวยไก่
大石公園。
โออิชิโคเองนะคะ เข้าไปหานะคะ เข้า search เข้าไปหาโออิชิโคเองที่ฟูจิซังนะคะ แล้วก็จะเห็นค่ะ จะจะเห็นแล้วก็ อืม อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ เข้าไปหานะคะ เข้าไปดูนะ